ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาโดนเลยเฒ่า อยากจีบอยากเว้า ห้าวนำสาวส่ำน้อย เฒ่าจนหัวงอกยังมาถูกหลอกด้วยคำซ้ำอ้อย หลงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้า หนอ อยากได้อิหยัง ผู้เฒ่านี่ก็หา ให้ ซื้อทองให้ใส่ เหลื่อมถึงแขนถึงคอ มือถือรุ่นใหม่ เงินทองให้ใช้จนพอ ยังแอบความนุ่งรูปหล่อมานอนเคลียคลอคิดนอกใจ เฮา บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดละพอคักแต่น้อ เจ้าหาชายอื่นเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮา เช่า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อนมักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยย้อง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังส่ำเฒ่าอยากอายคนเด้คันสิร้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว บ่สมคิดมัก มาเฮ็ดละพอคักแต่น้อ เจ้าหาชายอื่นเข้าห้อง ห้องกะห้องเฮา เช่า เตียงนอนหมอนข้าง ทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเฒ่ายังมาเสียใจ ย้อนมักเขาหลายสิตายนำเด็กน้อยย้อง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นใด ผิดหวังส่ำเฒ่าอยากอายคนเด้คันสิร้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว